สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีรถบ้านสวยๆนะครับผมมาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ TOYOTA HILUX VIGO ครับตัวปี 2006 เครื่อง 2005 ตัว Single Cab นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมสำหรับคันนี้ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงสวยๆสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม สีสันตัวรถรอบคันนี้นะครับผมสวยเดิมบางนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพวกนี้เรากล้ารับประกันให้นะครับ รถสวยนะครับสำหรับคันนี้ พร้อมยางบรรทุกนะครับผม2 22575 R14 นะครับผม เสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ เสริมแหนบบรรทุกมาให้3ตัวนะครับ สีสันรอบคันนะครับผม เรามาดูด้านหน้าของตัวรถนะครับผมด้านหน้าของตัวรถนะครับผมไฟหน้าสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผม กระจังหน้าสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้กันชนหน้านะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ไฟโคมไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนี่สวยๆนะครับผม ด้านข้างของตัวรถนะครับสวยๆเดิมบางแบบนี้นะครับ สำหรับยางล้อหน้านะครับคู่หน้านะครับผมเป็นล้อกระทะล้อเดิมๆนะครับผมตัวนี้ ส่วนยางนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี 2025 นะครับผมตัวนี้ ดูปียางของตัวรถนะครับผม เป็นของบิตโตนะครับผม ช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับผมเครื่องดีมากนะครับสำหรับคันนี้ ดูตัวรถนะครับ เปิดดูภายในของตัวรถนะครับผม ภายในตัวรถนะครับผมเบาะคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผมตัวนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับผมเกะคอนโซลหน้านะครับผมไม่มีรอยแตกร้าวนะครับตัวนี้ พื้นพรมข้างล่างนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับวิทยุ CD เดิมโรงงานนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้ผ้าหลังคาเดิมๆนะครับผม รถเดิมนะครับคันนี้น็อตแก้มน็อต ประตูพวกนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่ขยับนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้รถเดิมนะครับผมรถสวยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับซอกซุ้มกระบะสวยๆแผงประตูด้านหน้านะครับผมไม่มีรอยแตกหักนะครับผม พลาสติกบันไดด้านล่างนะครับผม พวกตะเข็บพวกนี้นะครับผมซอกกระบะพวกนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมแม็กไลเนอร์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ คันนี้แม็กไลเนอร์นะครับผม ด้านข้างสวยๆนะครับ เชสซีนะครับสวยๆนะครับผมไม่มีผงไม่มีแดงนะครับตัวนี้ ล้อหลังนะครับผมตัวนี้ เป็นล้อบรรทุกของโอตานินะครับยี่ห้อโอตานินะครับปียาง 2025 นะครับผม ยางใหม่ๆนะครับผมตัวนี้ ยางปี 2025 ของโอตานินะครับผม มาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับผมไฟท้ายไม่มีรอยแตกหักนะครับผม เดิมๆนะครับผม ไฟท้ายเดิมๆนะครับ ดูแม็กไลเนอร์นะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับผมเดิมๆนะครับผมตัวนี้สวยๆ เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม็กไลเนอร์ เม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบนะครับผมท้ายเดิม ตัวนี้นะครับซอกซุ้มกระบะเดิมๆนะครับผม ซอกฝาท้ายเดิมๆนะครับผมไม่มีผุไม่มีแตกนะครับผม พื้นแม็กไลเนอร์นะครับผมด้านล่างพื้นกระบะสวยๆนะครับผมไม่มีรอย บรรทุกหนักนะครับ ช่วงล่างนะครับผม ดอกยางนะครับผมช่วงล่างยางอะไหล่ดอกยางยังสวยๆนะครับผม ช่วงล่างนะครับผม สวยๆนะครับผม มันมีรอยน้ำมันเฟืองท้ายพวกนี้ไม่มีรอยเยิ้มนะครับผม ช่วงล่างสวยๆนะครับ ไฟท้ายนะครับผมสวยๆไม่มีรอยแตกหักนะครับผม สวยนะครับ ยางสวยๆนะครับผม เจ็ดสีสวยๆเลย นะครับ ซอกกระบะนะครับผมเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม มาดูภายในของตัวรถนะครับ ดูเบาะคู่หน้านะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ตรงนี้นะครับสวยๆนะครับผม เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 195,728 กิโลนะครับผม 195,728 กิโลนะครับ เกียร์สวยๆนะครับผม ดูซอกประตูนะครับผม ไม่เคยถอดน็อตไม่ขยับนะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ แผงประตูด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัย power นะครับสำหรับคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับผม น็อตคานหน้าพวกนี้นะครับเลขคานหน้าอยู่ครบชัดเจนนะครับผมสติกเกอร์นะครับผมตัวนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม LR อยู่ครบเลยน็อตแก้มพวกนี้นะครับผม เดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมซอกซุ้มสวยๆนะครับผม ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เพจเดิมนะครับผมปี 06 นะครับสำหรับคันนี้ สายพานทัมมิ่งผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องสวยๆนะครับ น็อตฝาหน้าไม่ขยับนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม วิทยุซีดีใช้งานได้ปกตินะครับ
เจ้าปลูกที่แรกต่อไปมันมีจากลำ
แอร์เย็นนะครับ
เดี๋ยวนี้มันมีจากลำ100ห้วย มันมาจากไหน
ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับผม ไม่มีไม่พ่นไม่อายนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมไม่มีไม่พ่นไม่อายนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ 148,000 บาทครับ 148,000 บาทนะครับผมได้กระบะTOYOTA Vigo นะครับสวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับผม สำหรับคันนี้เลยนะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ 092-493-9977 นะครับ 092-493-9977 นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามา ขับเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขี่ได้นะครับผมที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมรถสวยพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับภาษี ปี 68 นะครับผม เล่มพร้อมๆเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เข้าไร่เข้าสวนนะครับผลไม้พวกนี้นะครับผมดูภาษีนะครับผม 4 ตุลาปี 68 นะครับผม พร้อมเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม สำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับดูรถที่อำเภอเดชอุดมนะครับผม ขอบคุณมากครับ